สวัสดีค่ะ สวัสดีทาง YouTube TikTok เพจนะคะ พี่กัลนมแม่ค่ะ มาไลฟ์แล้วค่ะ วันนี้มีสาระดีๆมาฝากกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วกล่าวทักทายพี่กันได้เลยค่ะ วันนี้พี่กันมาพร้อมกับเรื่องของสาเหตุที่ทำให้ลูกวัยทารกของเราเนี่ยร้องงอแงเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างค่ะ อันนี้อาจจะเหมาะคุณแม่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าคุณแม่ที่มีลูกเล็กนะคะสวัสดีอย่างนี้เวลาที่คุณแม่แบบ คลอดลูกออกมาแล้วเห็นลูกร้องไห้นะคะคือต้องบอกนิดนึงว่าหลายท่านก็เข้าใจว่าลูกหิวอย่างเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วเด็กเนี่ยที่ร้องไห้ไม่ได้มาจากหิวอย่างเดียวนะคะวันนี้พี่กัลก็จะมาบอกว่ามันมีสาเหตุอะไรอีกบ้างนะคะ ซึ่งทำไมเราต้องรู้ถ้าเรารู้เราก็จะได้รับมือลูกได้นะคะถ้าเรารู้เราก็จะไม่โทษว่านมแม่ทำให้ลูกเนี่ยกินไม่อิ่ม ร้องกวนถ้าเรารู้เราก็จะไม่ป้อนนมลูกจนเป็น overfeeding นะคะ ถ้าเรารู้เราก็จะไม่ป้อนนมลูกจนแน่นท้องไม่สบายตัวยิ่งร้องเข้าไปกันใหญ่เลยนะคะเรื่องของเรานะคะเรื่องของ12สาเหตุที่ทำให้ลูกเนี่ย วัยทารกร้องงอแงร้องไห้บ่อยแน่นอนเรื่องของหิวนะคะหิวเนี่ยมันเป็นปกติเนาะเด็กเขาสื่อสารไม่ได้หิวเขาก็เลยจะร้องไห้แต่วิธีการดูสังเกตว่าลูกร้องไห้จากหิวหรือเปล่านะคะนอกจากร้องไห้แล้วดูอย่างอื่นได้ด้วยนะเช่นเราให้นมแม่นะคะนาน 1-2 ชั่วโมงไปแล้วนะคะพุงน้องแฟบแล้วนะคะแล้วน้องก็ทำปาก อย่างเงี้ยค่ะอยากกินอย่างเงี้ยค่ะก็ประกอบกับการร้องไห้เนี่ยก็แสดงว่าลูกหิวจัดแล้วนั่นเองค่ะสำหรับอาการหิวนะแต่ถ้าเกิดว่าน้องเพิ่งกินนมไป แล้วร้องไห้พุงก็ยังกางอยู่เลยอย่างเงี้ยเราก็จะไม่คิดถึงอาการหิวนะคะ2ค่ะผ้าอ้อมสกปรก ชื้นแฉะต่างๆนะคะ อันนี้นะคะก็จะบอกว่าเป็นถ้าคนเป็นแม่จะเป็นสัญชาตญาณแรกถ้าลูกร้องไห้แล้วเราจะต้องไปดูนะคะ มีแฉะ ก้นไหมนะคะมีอึมีฉี่ไหมเด็กบางคนนะก็จะมีความทนต่างกันบางคนเนี่ย แฉะไม่ได้เลยท้องทันทีบางคนก็ค่อนข้างจะทนนะคะก็จะไม่ร้องลูกเป็นแบบไหนกันคอมเมนต์บอกพี่กันบ้างนะคะ แต่นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งแหละที่พอไม่สบายตัวจากชื้นแฉะจากผ้าอ้อมสกปรกเขาก็ร้องไห้3ง่วงนอนค่ะง่วงนอนเนี่ยเขาจะใช้ คือเด็กพอง่วงนอนเขาก็เริ่มร้องไห้งอแงเนาะแต่ทีนี้มันมีสัญญาณที่บ่งบอกก่อนว่าลูกง่วงนอนนะคะก็คือขยี้หูขยี้ตาหาวนอนไม่สนใจสิ่งแวดล้อมอันเนี้ย พอหลังจากนั้นมีอาการร้องไห้ให้เราคิดไปเลยว่าอ๋อที่ร้องไห้เพราะง่วงนอนบางทีมันเป็นความคิดต่อต้านของเด็กถ้าในเด็กที่โตหน่อยเนาะเขาไม่อยากนอนแต่เขาง่วงเขาก็จะหงุดหงิดเขาก็จะร้องไห้เด็กบางคนคือง่วงนอนก็คืออารมณ์ไม่ดีแล้วก็ร้องไห้นะคะ 4ต้องการให้อุ้มนะคะ คือโดยเฉพาะทารกนะคะ ทารกที่เพิ่งคลอดเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเด็กเขาอยู่ในท้องแม่มา9เดือน10เดือน เขาได้อยู่กับคุณแม่ได้ยินเสียง เสียงหัวใจคุณแม่ตึบตึบตึบได้ยินเสียงน้ำคร่ำเสียงเส้นเลือดฟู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 ในท้องนะคะ ได้เคลื่อนไหวไปกับคุณแม่เป็นจังหวะจังหวะเวลาคุณแม่เดินนะคะ ทีนี้พออยู่ข้างนอกนะคะ พอคลอดมาแล้วเขาก็ต้องปรับตัวสู่สิ่งแวดล้อมใบใหม่ แต่เขาก็ยังคิดถึงสิ่งแวดล้อมใบเก่าของเขาคือในท้องแม่เนาะเขาก็ยังอยากที่จะอยู่กับคุณแม่ อยากได้ยินเสียงหัวใจคุณแม่ อยากเคลื่อนไหวไปกับคุณแม่ ดังนั้นเขาจึงต้องการให้เราอุ้ม และเขาก็สื่อสารด้วยการร้องไห้ค่ะ เพราะเขาทารกสื่อสารอย่างอื่นไม่เป็นเนาะ มีเรื่องของการร้องไห้ที่เขาสามารถพูดบอกเราได้นะคะ สาเหตุที่ 5 เจอบ่อยมาก คือเขาจะมีอาการไม่สบายท้องนะคะ ส่วนใหญ่บางทีจะพบในแบบเด็กที่กินนมมากไป overfeeding เด็กที่เริ่มอาหารตามวัยนะคะ เด็กที่แบบเปลี่ยนนม นมแม่เป็นนมผง เปลี่ยนสูตรนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนมยังย่อยไม่ดี ทำให้มีปวดท้องร้องไห้ ไม่สบายท้องนะคะ อันนี้อาจจะสังเกตว่า คือร้องไม่มีสาเหตุอื่นตามที่กล่าวมา แล้วก็มีร้องแบบตัวงอตัวหงิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่คือปวดท้องค่ะ 6 คืออยากเลอ สมมุติว่าเขาร้องไห้นะคะ หลังจากกินนมไปสักพักหนึ่ง ยังไม่เสร็จนะ กินนมยังไม่เสร็จ แต่กินนมไปครึ่งทางแล้ว แล้วร้องไห้ ถีบแขนถีบขา จิกเท้านะคะ อาจบ่งบอกว่าลูกกำลังมีแก๊สในระบบทางเดินอาหาร ให้เอาออกมาอุ้มเลอนะคะ อุ้มเลอเสร็จเข้าใหม่นะคะ เข้าเต้าใหม่หรือกินขวดนมใหม่นั่นเองค่ะ และหลังกินนมก็อย่าลืมนะคะ อุ้มเลอด้วยนะคะ 7 ค่ะ ร้อนไปเย็นไปอุณหภูมิไม่เหมาะสมนะคะ อันนี้เขาก็รู้สึกไม่สบายตัวนะ บางทีลูกก็เอาใจยากนะ บางคนชอบอากาศเย็นสบาย บางคนเด็กบางคนชอบอยู่ในที่ที่ไม่เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สังเกตดูนะคะ บางทีเขาร้องงอแงถ้าเขาร้อนมากนะคะ เป็นไปได้ สังเกตแต่ส่วนใหญ่เด็กสมัยนี้จะชอบอยู่ในที่เย็นสบายนะ ผู้ใหญ่ก็ชอบเพราะอากาศมันร้อนมาก พอร้อนปุ๊บก็จะงอแงแล้วก็พาเข้าอากาศเย็นนะคะ 8 ค่ะ อึดอัด บางทีเราอุ้มเขาแน่นเกินไป สายคาดเบลต์ รถเข็นคาร์ซีทแน่นเกินไป ใส่เสื้อผ้าแน่นเกินไป บางทีบางชุดอะมันดูสวย ดูน่าใส่ ใส่แล้วน่ารัก แต่เด็กเขาไม่สบายตัวค่ะ มีนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง 9 ค่ะ อาการฟันขึ้น เจอบ่อยเหมือนกันนะคะ อาการฟันขึ้นเนี่ย จะเจอนะคะ ซี่แรกเนี่ย 6 เดือน ประมาณ 9 เดือนก็ฟันกรามขึ้น จะมีอาการประมาณช่วง บางคนก็ 4 เดือนนะ 4-6 เดือนนะ แล้วก็ 9 เดือนนะคะ ก็จะมีงองแงจากฟันขึ้น คุณแม่ก็ดูอาการอื่นร่วมว่าเนี่ยเป็นงองแงจากฟันขึ้นไหม ก็ดูว่าเขามีตุ่มขาวๆที่เหงือกไหม หรือว่ามีน้ำลายไหลเยิ้ม ช่วงนี้ชอบกัดสิ่งของต่างๆ ตัวลุมๆนะคะ อันนี้คืออาการฟันขึ้นนะคะ 10ค่ะ ลูกเหนื่อยเกินไปแล้วต้องการพักต้องการสงบนะคะ นะคะ คือบางทีอ่ะเด็กอ่ะก็เหมือนเราอ่ะมันถูกกระตุ้นเยอะๆแล้วก็เล่นหรือว่าอยู่ในผู้คนที่มันเยอะๆเนาะคนนู้นเล่นคนนี้ทักอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็จะเหนื่อยแล้วต้องการสงบต้องการพักนะคะก็จะร้องไห้นะคะคุณแม่ก็ต้องสังเกตดูแล้วก็พาลูกไป หามุมสงบให้เขาพักผ่อนนะคะ11ต้องการเปลี่ยนสถานที่หนูน้อยก็ขี้เบื่อได้นะคะเขาก็จะแบบเบื่อสิ่งแวดล้อมเดิมๆหรือแม่อุ้มนั่งตรงนี้นานแล้วเขาอยากให้เดินเนี่ยเขาก็จะร้องนะคะให้พาไปเดินเล่นต่างๆนะคะก็ต้องรู้ใจกันนะคะ12ค่ะไม่สบายอันนี้ถ้าไม่มีสาเหตุอื่นๆและร้องไม่ทราบสาเหตุแบบ ร้องอาจจะเกิดจากความไม่สบายตัวค่ะ นะคะ มันมีเรื่องร้องอีกอย่างหนึ่งนะพอดีพี่แกนเห็นคอมเมนต์คุณแม่ตอนที่พี่แกนลงว่าจะไลฟ์คุณแม่บอกว่า ร้องแบบ ร้องเวลาเดิมๆซ้ำๆมันมีอีกหนึ่งร้องที่เขาเรียกว่าร้องโคลิก ร้องโคลิกนะคะมันเป็นการร้องที่ไม่ทราบสาเหตุแน่ชัดแต่มีปัจจัยสนับสนุนซึ่งปัจจัยสนับสนุนก็คือ ที่พี่แกนกล่าวไปเมื่อกี้12ข้อแต่ที่เจอบ่อยๆคือ ร้องจากแน่นท้องไม่สบายท้องนะคะ อยากเลอนะคะไม่สบายตัวนี่เป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดร้องโคลิกร้องโคลิกเป็นยังไงร้องโคลิกคือร้องไห้เวลาเดิมๆซ้ำๆนะคะอาทิตย์หนึ่งมากกว่า3ครั้งนาน 2-3 ชั่วโมงค่ะร้องไม่ทราบสาเหตุนั่นเองก็คือ ร้องแบบไม่มีเหตุผลแล้วร้องเอ๊ะ ทุ่มหนึ่งร้องอีกแล้ว วันนี้ทุ่มหนึ่งร้องพรุ่งนี้ทุ่มหนึ่งร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกว่าร้องโคลิกซึ่งจะเจอในประมาณเด็ก2เดือนเนาะ2เดือนนะคะ 2-3 เดือนแล้วก็จะหายไปช่วงประมาณ6เดือนนะคะ สำหรับการร้องโคลิกค่ะก็จริงๆแล้วไม่ต้องทำอะไรก็ลดปัจจัย12สาเหตุนั้นนะคะคุณแม่นะคะสำหรับการร้องโคลิกเนาะ โอเควันนี้ต้องขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะพี่กันขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ